ดอนครับผมเป็นนักเทนนิสก็ดังพอตัวเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่อารมณ์ร้อนใครบอกผมอารมณ์ร้อนผมไม่ได้อารมณ์ร้อนอ่อพ่อเนี่ยก็ประมาณนี้ครับนี่แอนนาครับแฟนผมเองเธอเป็นดาราดังเธอเราเลิกกันเถอะทิ้งผม no น o n o just take a side ยุคนี้ถ้าจะพูดตรงๆนะมันเป็นยุคข,ของจิมมี่เดอะร็อกกอร์จิมมี่นี่แม่งอยู่ด้วยตลอดเลยว่ะมันชอบหน้ามากหน้าตาแม่งวนติงชิบหายโคตรหน้าก็ทืบเลยผมจิมมี่ครับยินดีที่ได้รู้จักแอนนาเนี่ยขเขาเลิกกับดอนสีชังแล้วเออแล้วทีนี้ไอด้ดอนก็พีเอ็มไปเลยตีห่วยสัสๆเลยมึงเคยเห็นปะเส่วนเธอคนนี้ชื่อดิวสายบู๊เลยครับพูดจาอะไรระวังปากไอ้เด เธอคิดว่าเธอช่วยผมได้ก็ลายไปดีลายพันข้อความแล้วม่มีต่อวัสสติกเกอร์ผมเห็นคุณปุ้มผมเหมือนเห็นหมาตัวนึงอะครับผมว่าคุณแม่งมีปัญหาเรื่องการเข้าสังคมนะเนี่ยขอถ่ายรูปได้ไหมคะไม่เข้าใจอะทำไคุณชอบมันอะแอนนาก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าตอนนี้ชอบมากก็แล้วกันมีรสนิยมมาก เราแค่อยากรู้าเรากลับไปเหมือนเดิมได้หรือเปล่าอะดอนอย่าทำแบบนี้เลย คบกันไม่ดีเลยเหรอคนเราถ้าคบกันแล้วมันดีเราไม่พิมีคนใหม่เรอก